สรุปข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่อง Aranman Fanmanu โดยวันนี้จะเป็นประเด็นเด่นหลังเกมผีเยือนเฉือนวูฟ 1-0 ไม้เขียวสุดเฟี้ยวเลี้ยวมายิง 1-0 พาผีทะยานขึ้นที่ 3 โดยนัดนี้มีประตูชัย 1 ประตูจากเมสันกรีนวูดในนาทีที่ 80 โดยประตูนี้มีประเด็นเนื่องจากพอป็อกบาเปิดปุ่มเข้าสกัดลูเบนเนเวสแต่ไม่ฟาวล์ สุดท้ายน้องบ่าวกรีนวูดเลยหลุดไปยิงทางกาบขวา ซึ่งน้องไม้เขียวก็ยิงสุดคมยิ่งกว่าสปาร์ต้าหมดปัญญาที่นายทวารของวูฟแฮมตันจะเซฟได้ และสุดท้ายน้องไม้เขียวก็ได้ทำสถิติใหม่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีก 3 นัดติด และเป็นดาวรุ่งชาวอังกฤษคนที่ 2 ต่อจากล็อบบี้ฟาวเลอร์สุดยอดจริงนะเธอน้องไม้เขียว วาลานเดบิวต์เป็นทางการประเดิมสนามกับผีสุดสวย โดยนัดนี้เขาลงประเดิมสนามยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ซึ่งฟอร์มการเล่นของเขาในวันนี้ก็มีส่วนที่พาให้ผีแดงได้ชัยด้วยนะ เพราะเขามีส่วนในการเข้าสกัดและปะทะหลายครั้งทำให้ผีแดงรอดจากการเสียประตู ถ้าฟอร์มดีขนาดนี้ก็ยืนคู่แม็กไกวไปยาวๆนะ วาราน DKR ล่างเทพโชว์ super save พาผีไม่เสียประตู โดยนัดนี้ DKR ไม่ทำให้แฟนผีผิดหวังเพราะเซฟเป็นพัลวันโดยเฉพาะในนาทีที่ 68 นั้น ผู้เล่นของวูฟนั้นยิงระยะเผาขนแค่ 1-2 หลาแต่ DKR ก็เซฟได้ถึง 2 ครั้ง 2 คา พาผีคว้า 3 แต้มกลับมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้สุดยอดไปเลยพี่เด ซานโชประเดิมสนามเป็นตัวจริงถึง 71 นาทีแต่ไม่มีสิ่งที่ทำให้เด็กผีประทับใจเลยนะ โดยในนัดนี้มีหลายจังหวะที่ดูแล้วเขายังไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งก็ต้องให้เวลาและปรับจูนกันต่อไปนะซานโช ผีแดงทำสถิติใหม่เล่นอย่างไรให้เกมเยือนไร้พ่าย 28 นัดติด โดยหลังจากจบแมตช์กับวูฟแฮมตันเมื่อคืนนี้ทำให้พลพรรคปีศาจแดงสร้างสถิติใหม่ ด้วยการเล่นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกไม่แพ้ใคร 28 นัดติดต่อกันสุดยอดไปเลยแมนยู และปิดท้ายด้วย CR7 Effect ขนาดเจ้าตัวยังไม่เดินทางมาแต่แฟนบอลก็ถือรูปชาบูหรือบูชากันแล้วนะ คลิปนี้สนับสนุนโดย pamvita ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชั้นดี สร้างภูมิต้านทานต่อต้านโควิด สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้เลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า